สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุทุกคนครับผมมื้อนี้ก็พบพ้อกับบ่าวต้อม ชาแนล มื้อนี้บ่าวต้อม ชาแนล ได้เมนูเด็ดๆแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับมื้อนี้ก็ได้ขัวใส่กระทะมาเลยเนาะเมนูมื้อนี้สิเป็นเมนูชื่อว่าอันเกาลัดเกาลัดปลาครับอืมแม่นแม่นแม่นเกาลัดปลาครับพี่น้องเคยเห็นบ่นี่ก็สิเป็นเกาลัดปลาครับลักษณะนี้เกาลัดปลาก็สิเป็นเม็ดแบบนี้แหละครับเม็ดคือเกาลัดเลยเนาะนี่เกาลัดแบบนี้แต่ว่าสิน้อยกว่าจักหน้อยน้อยกว่าเกาลัดใหญ่เนาะตัวนี้ก็สิเป็นเกาลัดปลาขึ้นอยู่ตามภูเขาตามป่าดงดิบธรรมชาติครับแถวเขตเทือกเขาอันชายแดนใต้ครับตอนนี้ก็บ่าวต้อมก็ไปเก็บมาแล้วมันก็อยู่ในป่าในเขาเนาะป่าดงดิบครับบ่าวต้อมก็ไปเก็บมาไปบุกป่าพาดงเก็บมาเนาะตัวนี้ก็สิเป็นเกาลัดปลาสำหรับเกาลัดปลานี่ก็สิมีชื่อว่าลูกกอครับลูกกอลูกกอนี่สิเป็นลูกกอแถวเขตเขตภาคใต้ครับเพราะว่าบ่คือลูกกอแถวภาคอีสานหมู่เฮาเนาะสิเป็นลูกกอแถวเขตภาคใต้เกิดอยู่ในป่าดงดิบครับบ่าวต้อมก็ไปเก็บมาสำหรับรสชาติภายในก็สิเป็นคือกันกับเกาลัดแหละครับแต่ว่าสิมีความหอมเป็นเอกลักษณ์ของของลูกกอครับเป็นเป็นเอกลักษณ์ของโตของมันเองเนาะโตของมันเองสิหอมแล้วก็มันกรอบมันกรอบหอมหอมกลิ่นนวลๆแล้วก็รสชาติก็สินุ่มๆครับสำหรับมื้อนี้บ่าวต้อมก็สิมาคั่วเก็บมาสำหรับลูกกอนี่ก็สิเป็นเปลือกเปลือกดิบผิวภายนอกมันสิเป็นคือเปลือกบักเงาะเนาะสิเป็นหนามแหลมคมครับคล้ายๆกับบักเงาะคล้ายๆกับบักเงาะเนาะแต่ว่าอันหนามสิเป็นหนามแหลมปักมือเจ็บเจ็บเด้อพี่น้องเอ้ยบาดนี้มันแตกออกพอมันแตกออกมันก็สิเป็นเป็นเม็ดแบบนี้ครับก็มันก็สิร่วงหล่นลงมาร่วงหล่นลงมาในขี้ดินก็ไปเก็บเอาครับในพื้นดินเนาะก็ไปเก็บเก็บเอาสำหรับเปลือกมันก็อย่าไปแตะต้องเด้อครับเพราะว่ามันเป็นหนามหนามแทงเจ็บเจ็บปวดหนามแหลมครับมื้อนี้บ่าวต้อมก็ไปเก็บมาแล้วมื้อนี้ไปขึ้นเขาอยู่เทือกเขาเขตชายแดนครับก็ไปเก็บมามื้อนี้ก็ได้มาประมาณสี่โลครับสี่โลก็เอามาต้มสิสำหรับการคั่วนี่ก็สิมาต้มก่อนเนาะต้มให้มันสุกเรียบร้อยแล้วก็มาคั่วคั่วให้มันมีรสชาติกลิ่นหอมกลิ่นหอมคั่วตัวนี้ก็สิเป็นเป็นหม้อครับเป็นหม้อที่ต้มต้มแล้วบ่ทันได้คั่วเนาะนี่ต้มแล้วบ่ทันได้คั่วครับตัวนี้ก็คั่วแล้วคั่วแล้วก็ยังบ่ทันได้ที่ก็สิคนๆไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆเนาะ เมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ดีที่เด็ด หากินได้ยากยากเนาะพี่น้อง บ่แม่นสิหาได้ง่ายๆเนาะต้องเข้าป่าบุกดงไปละ สำหรับต้นต้นของมันนี่ก็สิอยู่ตามป่าในเขตป่าในเขตเขาก็สิมีชาวบ้านบ่าวต้อมไปเก็บก็พ้อกันกับชาวบ้านอยู่ครับ บางคนเพิ่นก็เก็บไปขาย บางคนก็เก็บไปกินสำหรับราคาขายก็บ่แพงครับอยู่ที่โลละแปดสิบครับสำหรับมะกอนี่ลูกกอเนาะก็สิอยู่โลละแปดสิบ คนที่เพิ่นเก็บเอามาขาย ตัวนี้บ่าวต้อมก็บ่ได้ซื้อเนาะบ่าวต้อมก็ไปเอามาแต่พุ่นละไปเก็บมานำกันกับเพิ่นมาเมนูเด็ดๆดัง ๆ แบบนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องเบิ่งชมหน่อยเด้อตัวนี้ก็สิเป็นเนื้อมัน นี่เนื้อมันสิแตกออกจังซี่ครับ ฝากพี่น้องมาเบิ่งนี่กล้องมาเบิ่งใกล้ๆเนื้อมันสิเวลาเฮาขัวมันก็สิแตกออกแบบนี้ แตกออกแกะออกได้ครับนี่ แกะออก โอ้ยเห็นบ่เนาะพี่น้องเนาะนี่เนื้อมันสิเป็นลักษณะนี้ครับ นี่เนื้อภายใน อืมแซ่บหอมกลมกล่อมครับ สุดยอดครับเมนูนี้สำหรับเมนูนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็มีขั่วมะกอมาฝากพี่ฝากน้องครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพบพ้อกับบ่าวต้อมใหม่ในเมนู ในคลิปหน้าเมนูใหม่กับบ่าวต้อมเนาะฝากติดตามเด้อว่าบ่าวต้อมสิได้เมนูใดเด็ดๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกครับสำหรับเมนูนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่กับเมนูหน้าเนาะไปมื้อนี้ลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ